คลิปนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาต่อ ต่อแขน ต่อด้านนี้ก่อนนะคะ ด้านหลังก่อนนะคะเพื่อนๆ สองอันนี้ก็เป็นแขน นะคะ เนี่ย สองดอกนี้ก็คือแขน ทีนี้แม่ออนจะพาต่อตรงนี้ขึ้นไป เพื่อนๆต่อได้เลยนะคะ ต่อตามได้เลย แม่ออนก็จะต่อให้ดูอีกแถวหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะไปตามตามล็อก ตาม ริมของเขาอยู่แล้วนะคะ อ่า ขอให้เราได้ตรงรักแร้ตรงนี้ก่อนนะคะ เชื่อมต่อตรงนี้ นะคะ ทีนี้ แม่ออนจะพาต่อตรงนี้ หนึ่ง สอง นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ อ่า แล้วก็หันกลับมา เราก็จะทำไว้แล้วที่ อ่า หนึ่ง หนึ่งกลีบ สองกลีบนะคะ กลีบที่สาม ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ อ่า แล้วก็จะมาต่อมุมนี้ นะคะ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาเลย โซ่หนึ่งแล้วนะคะ โซ่หนึ่งแล้ว เราก็ เมคตรงนี้ ใส่ลงไปห้าหลักค่ะ แม่ออนจะทำให้ดูพอสังเกตนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็พากันต่อได้เลยนะคะ ต่อเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต่อกี่มุม นี่ค่ะ เรามา X ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ X กลับมา ยังกัดไม่ออน กลับมาหนึ่งหลัก พันหัวเข็มมาลง อีกช่องนี้นะคะ ห้าหลักค่ะ <coughs> สอง สาม สี่ ห้า โซ่หนึ่ง เราก็จะมาเข้ามุมตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้เพื่อนๆจะซีลงไปหรือว่าจะล้วงเลยก็ได้นะคะ แม่ออนก็เอาตามถนัด นะแล้วก็มาลงอีกห้าหลัก จะให้ดูเป็นไอ้นั่นก่อน ให้มันเป็นรูปร่าง ของแขนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่งไป ขยับงานด้วยนะคะ กลีบเราจะได้แน่นนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วเราก็มาเอกตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่งมา ก็มาลงดอก อีกห้าหลักค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ปิดมาเลยค่ะ ปิดดอกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เต็มแล้วเราก็มา ปิดตรงนี้เลย มันจะต่อเหมือนกันทุกดอกเลยนะคะเพื่อนๆ เราขึ้นอยู่ว่าเราจะต่อจุดนี้เราจะต่อ อ่า กี่กลีบกันอย่างนี้นะคะ นี่เราก็จะปิดเหมือนเดิม จิ้มอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยล็อกค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะต่อ ประมาณนี้ นะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ก็ ดอกต่อไปเราก็จะมาต่อตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อตรงนี้ขึ้นไปนะคะ มันก็จะเป็นแขน และช่วงนี้จะเป็นแขนนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมา ทำแขน ที่ให้เราได้ที่หกดอกในแถวที่สองนะคะ แถวแรกเราวางไว้ ให้มันได้ที่หกดอก หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ เราก็จะมาทำแถวที่สองให้มันได้หกดอก ถ้าปกติถ้าเราใส่อย่างเงี้ย มันก็จะรัดเข้ารีบเข้าใช่ไหมคะ บางคนก็จะไปต่อไม่ได้ นี่ค่ะ แม่อ่อนก็จะพาวันนี้จะมา สาธิตให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากมุมใต้รักแร้นี่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะทำอย่างนี้กัน เราก็จะมาต่อ ต่อให้มัน ให้มันเป็นดอกครึ่งอย่างนี้นะคะ ต่อให้มันเป็นดอกครึ่งอย่างนี้ ทีนี้ก็เราก็จะมาต่อตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นก็ใต้รักแร้เลยนะคะ ดอก เราจะทำไว้ที่หนึ่ง สอง สาม เราจะต่อที่หนึ่งมุมนะคะ สองมุม สามมุม เราก็จะทำ กีบไว้ที่หนึ่ง สอง สามกีบนะคะ กีบที่สี่นะคะ กีบที่สี่เราก็จะมาขึ้นที่ ห้าหลัก หลังจากนั้นเราก็โซ่หนึ่ง มาค่ะ เราก็จะมาเริ่มต่อเข้าตรงนี้กัน เราจะต่อที่สามกีบนะคะ เริ่มต้น อ่า ทีนี้เราก็โซ่หนึ่ง เราก็มาลงหลัก ให้ดอกเราเต็มนะคะ ที่ห้าหลักค่ะ เมื่อเราได้ห้าหลักแล้วเราก็พันหัวเข็มมาห่วงนี้เลยนะคะ ทำหลักหนึ่งหลัก แล้วโซ่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาลงตรง เกาะเอา โซ่หนึ่งกลับมานะคะ ตรงนี้จะแม่ออนจะต่อให้ที่สามมุมค่ะ ทีนี้เราก็มาใส่ดอก ใส่ขาหรือว่าใส่หลักอีกห้าหลักค่ะ เราก็มาลงที่จุดร่วมนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งมา ทำหลัก ห้าหลักแล้วก็พันหัวเข็มมาลงหลัก ช่องนี้ หนึ่งหลัก ค่ะ ก็โซ่หนึ่ง เราก็จะมาตักเอาตรงนี้ ของดอกนี้ค่ะ เดี๋ยวแล้วเราก็พันหัวเข็มมา แบบนี้ เราต่อที่หนึ่งจุดสองจุดจุดที่สาม นี่ค่ะจุดสุดท้ายเรา ทีนี้เราก็มาปิดดอกเลย นี่ค่ะ เราจะต่อไว้ประมาณนี้ หนึ่งจุด สองจุด สามจุดนี่นะคะ ตรงนี้คือใต้รักแร้ของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นน้องเขาก็จะมาอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ อ่า ดอกที่สองกันเลยนะคะ วิดีโอนี้แม่ออนก็จะมาอธิบายตรงช่วงที่ เราทำแถวที่สองของแขนนะคะเพื่อนๆ จากที่คลิปที่แล้วแม่ออนทำให้ดูหนึ่งด้านนะคะ คือ คือครึ่งหนึ่งต่อที่สาม สามจุด นะคะ งานเราจะพับอย่างนี้นะคะ แล้วด้านบนนะคะ ด้านบนของหัวไหล่ก็จะทำเหมือนกันกับ ใต้รักแร้นะคะ ในแถวที่สองงานเราดอกเราจะพับอย่างนี้นะคะ อ่า ดอกเราจะพับ ถ้าเราเปิดออกน้องก็จะอยู่ที่หนึ่งจุดสองจุดสามจุดนี้นะคะ ทีนี้ อ่า เราจะทำอย่างไรให้มันได้หกดอกนี่นะคะเพื่อนๆ เราก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ ในแถวที่สอง ทีนี้แถวที่สาม อ่า ดอกต่อไปเราก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ แม่ออนจะใส่ดอกตรงนี้ให้ดูนะคะ อ่า เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ดอกนี้ก่อนนะคะ ใส่ดอกนี้ก่อนเลย แม่ออนตามัวหรือว่ากล้องแม่ออนมัว ยัง ยังงงอยู่ หรือว่าแม่ออนไปแตะตรงไหนของ ของกล้อง มันเป็นมัวมัว นี่นะคะ เราได้หนึ่ง หนึ่งแฉก สองแฉก แฉกที่สาม เราก็จะมาเริ่มต่อค่ะ เราจะมาต่อตรงนี้ค่ะ จากตรงนี้มา นี่ค่ะ ตรงนี้เราต่อสี่มุมนะคะ ดอกที่สองเนี่ย ของแถวที่สองเนี่ยเราก็ต่อสี่มุม แล้วเราก็มาใส่กลีบตรงนี้ห้าหลัก เหมือนเดิมค่ะ แต่เราต่อที่สี่มุมเฉยๆนะคะ แม่วอนก็จะต่อให้ดูว่า เราจะได้หกดอกตลอด ตลอดแขนเราจะทำยังไงนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาจุดร่วม มาใส่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พันหัวเข็มก็มาลงหลักใน ห่วงนี้เหมือนเดิมค่ะ ต่อเหมือนเดิมหมดเลย แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะต่อ แต่ละแถวเราจะต่อกี่จุดเท่านั้นเองนะคะ ถ้าต่อผิด งานเราก็เปลี่ยน <laughs> ต่อผิดชีวิตเปลี่ยน เพราะต้องได้กินมาม่า <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็มาจุดร่วมฝั่งนี้ อืม แต่ละกีบก็อย่างนี้นะคะ ห้าหลัก ห้าหลักอย่างนี้เลย เหมือน เหมือนเดิมทุกประการนะคะ อ่า นี่แล้วก็มาหลักหนึ่ง โซ่หนึ่ง แม่ออนก็จะทำ ดอกนี้ให้ดูแล้วเพื่อนๆก็ไปต่อกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคลิปที่แม่ออนจะต้องทำ ทำคอนะคะ ส่วนส่วนตัวเสื้อก็เราก็ไปต่อได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นงานต่อดอก ยาวสั้นขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆชอบนะคะ ส่วนตัวนี้ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสองไหมคะ ที่ลูกค้าสั่งมา มาดูก่อนว่าถามลูกค้าก่อนว่าเขาจะเอาระบายแบบไหนนะคะ ระบายเป็นตัวดอกเลยหรือว่า ระบายเป็นลายอื่นนะคะ นี่ค่ะเราก็จะมาปิดงาน ช่วงแขนถ้าเพื่อนๆยังไม่นั่นก็จะเพิ่งไปตัดไหมสั้นเลยนะคะ เราก็ต้องดูก่อนเผื่อเราทำผิดพลาด ประการใด <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยน้องก็จะไปอย่างนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นหกดอก นี่ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะเนี่ยแม่ออนทำให้ดูแล้วนะคะเพื่อนๆไปต่อได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แก่แม่ออนด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้แก่แม่ออนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ